สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 เอส โฟร์ ยู ช็อป ดอท คอม คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องแอบถ่ายในรูปแบบแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือกล้องแฟลชไดรฟ์ U แปด ครับผม หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องกระดาษแข็งเหมือนเดิม เปิดปิดด้วยระบบแม่เหล็กครับ ครับผม แพคเกจจิ้งมาอย่างดีนะครับ นำเข้านะครับ เป็นของแท้ครับผม เมื่อเปิดมาก็จะพบกับตัวแฟลชไดรฟ์ซึ่งแน่นอนผมแกะออกมาแล้วครับผม ซึ่งในกล่องก็จะมีกับตัวสินค้าของเราครับ แล้วก็ของแถมที่ให้มาก็คือสาย transfer ข้อมูลสาย ยู เอส บี ครับ หรือว่าเอาไว้ชาร์จไฟกับคอมครับ แล้วก็คู่มือ ซึ่งจริงไอตัวสายเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ครับ คู่มือก็ไม่จำเป็นต้องอ่านครับ ดูผมเลยดีกว่าครับ โอเค ผมจะสอนวิธีการใช้งานนะครับ หน้าเลนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ขนาดเท่ากับแฟลชไดรฟ์ทั่วไปครับ น้ำหนักก็เท่ากันครับ ดูขนาดครับผม ดูขนาดนะครับ โอเค เมื่อเปิดฝาออกมาก็เหมือนแฟลชไดรฟ์ทั่วไปครับ แต่ว่ามันจะซ่อนรูสำหรับใส่เมมไว้ตรงนี้ครับ เป็น เป็นร่องลงไป อ่า มัน มันสามารถใส่เมมได้นะครับ ก็คือเป็นแฟลชไดรฟ์ที่คุณสามารถกำหนดเองได้ว่าจะให้ memory มันมีความจุทั้งหมดกี่จิกนะครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นแฟลชไดรฟ์จริงๆได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นกล้องได้ด้วย การทำงานของมันอะทำได้ถึงสี่ สี่โหมดเลยนะครับ โหมดแรกคือถ่ายภาพนิ่งเป็นภาพสีนะครับ โหมดที่สองก็ถ่ายวิดีโอสีพร้อมเสียงครับ โหมดที่สามถ่ายวิดีโอสีพร้อมเสียงแบบ motion detection ก็คือถ่ายเฉพาะตอนที่มีอะไรผ่านหน้ากล้อง ก็จะเป็นการประหยัด memory แล้วก็แบตเตอรี่ครับผม โหมดสุดท้ายโหมดที่สี่เป็นอ่าโหมดของการอัดเสียงครับ ก็คืออัดแต่เสียงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานต่อเนื่องก็ใช้ใช้งานได้ประมาณ เก้าสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานในแบบว่าใช้ใช้หยุดหยุดพักมันบ้างอะไรเงี้ยครับ คือไม่ได้ใช้ต่อเนื่องก็จะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับผม ชาร์จไฟกับคอมพิวเตอร์เต็มใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็คุณลองคิดดูนะครับว่า คุณพกแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปทำงานตัวเดียว นะครับ หรือว่าคุณเอาไปประยุกต์ใช้อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ผมจะพูดถึงถ้าเกิดว่าคุณอ่า เอาไปทำงานคุณพกแฟลชไดรฟ์เนี่ย คุณจะได้ทั้งแฟลชไดรฟ์ที่สามารถกำหนด memory ในตัวมันได้เอง แล้วก็ เป็นกล้องถ่ายรูป เป็นอ่า เครื่องอัดเสียง ขณะประชุม งานได้นะครับ แล้วที่สำคัญ คือนอกจากที่มันชาร์จผ่านคอมได้ มันยังชาร์จผ่าน power bank ได้ด้วย ชาร์จผ่าน power bank ไม่ต้องมีสายให้เกะกะครับ คุณก็แค่เสียบมันลงไปใน power bank ครับ เสียบลงไปปุ๊บ นี่ครับ ไฟติดแล้วครับ หากไฟกระพริบอยู่นี่คือแบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มไฟจะดับไปครับผม ใช้งานง่ายครับ พกพาสะดวก แถมชาร์จกับ power bank ได้ด้วย ที่สำคัญใช้งานขณะชาร์จได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะเอาไปแอบถ่าย แต่คุณต้องการความยาวของวิดีโอ คุณก็แค่หา power bank มาครับ power bank มา มาต่อกับ power bank ครับ แล้วมันจะได้นานยิ่งขึ้นครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการที่จะต่อกับ power bank ให้มันมีมีสายนิดนึงก็คุณคุณก็แค่เสียบไอ้ตัวเนี้ยเข้ากับตรงเนี้ยครับ แล้วคุณก็เอาไอ้ตรงเนี้ยไปเสียบกับ power bank เท่านี้ครับ เราข้ามมาดูในส่วนของการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ การใช้งานครับผม เมื่อเปิดฝาใส่ memory ให้ตัวแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเปิดเครื่องวิธีการก็คือให้หันหัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยออกจากตัวเรา แล้วให้หันด้านที่มีสองปุ่มเนี่ยไปฝั่งขวา ด้านที่มีปุ่มเดียวเนี่ยไปไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ทำการเปิดเครื่อง กดปุ่มนี้ค้างครับ ไฟจะขึ้นเป็นสีแดงค้าง ซึ่งไฟสีแดงนี้บ่งบอกถึงการ standby ครับผม เมื่อเครื่อง standby แปลว่าพร้อมใช้งานแล้วครับ ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ วิธีการถ่ายวิดีโอให้เรามากดฝั่งนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เอาโอเค ฝั่งนี้จะมีปุ่มเดียวนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะให้ดู นี่นะครับ ผมจะกด ปึ๊บ เครื่องจะสั่นเล็กน้อย แล้วไฟก็จะเป็นสีฟ้ากระพริบและดับไปครับ ขณะถ่ายวิดีโอเนี่ย จะไม่มีไฟสถานะเพื่อ ให้เป็นการสงสัยนะครับ คือเครื่องจะนิ่งเงียบแล้วก็ไม่มีไฟครับผม เทสการถ่ายวิดีโอของกล้องแฟลชไดรฟ์ U แปด ครับผม โอเค ถ้าต้องการจะหยุดถ่ายให้เรากด ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ กล้องจะ สั่นเล็กน้อยแล้วก็จะขึ้นเป็นโหมด Standby ไฟสีแดงเหมือนเดิมครับ ถ้าต้องการจะถ่ายภาพนิ่ง ไฟสีแดง ให้มันเป็นโหมด Standby ไฟสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ ปุ่มปุ่มล่างลงมาจากปุ่มเปิดเครื่องครับ คือปุ่มนี้ครับ กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ กด ปึ๊บ ตัวแฟลชไดรฟ์จะสั่นเล็กน้อย แล้วก็ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วกลับมาเป็นสีแดงนะครับ คือการถ่ายหนึ่งภาพนะครับ ถ่ายอีกหนึ่งภาพก็กดเหมือนเดิมครับ โอเค โอเค ถ้าเราจะอัดเสียงนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ครับ แต่ว่าไม่ต้องกดค้างนะครับ กดทีเดียวนะครับ ถ้ากดค้างมันจะกลายเป็นการปิดเครื่องครับ กดทีเดียวนะครับ อัดเสียง โอเค test การอัดเสียงของกล้องแฟลชไดรฟ์ U แปด ครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม โอเค หยุดอัดเสียงแล้วก็ บันทึกลงเมมให้กดอีกทีนึง ปึ๊บ สั่นเล็กน้อยแล้วกลายเป็นสีแดงเหมือนเดิมครับผม โอเค ปิดเครื่องครับ กดปุ่มเดิมค้างครับ จะสั่นเล็กน้อยแล้วก็ไฟดับไปครับผม ไฟสีแดงกระพริบแล้วดับไป โอเค เรามาดู ไฟล์ที่เราถ่ายกันเมื่อสักครู่เลยดีกว่า เสียบเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย รอมันขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วกด enter เข้าไป จะพบกับหนึ่งไฟล์และก็หนึ่งโฟลเดอร์ เข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับ จะพบกับสามโฟลเดอร์ เข้าไปที่โฟลเดอร์ อ่า หนึ่งร้อย media นะครับ เข้าไป อันนี้เป็นวิดีโอที่เราถ่ายมาครับผม
เล็กน้อยแล้วไฟก็จะเป็นสีฟ้ากระพริบและดับไปครับ
กดเปิดเข้าไป โอเค
ขณะถ่ายวิดีโอเนี่ย จะไม่มีไฟสถานะเพื่อ ให้เป็นการสงสัยนะครับ คือเครื่องจะนิ่งเงียบแล้วก็ไม่มีไฟครับผม test การถ่ายวิดีโอของกล้องแฟลชไดรฟ์ U แปด ครับผม โอเค ถ้าต้องการจะหยุดถ่ายให้เรากด ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ
อ่า ทีนี้ ถ้าอ่ามีคนถามว่าแล้วทำไมวันที่ในวิดีโอไม่ตรงล่ะ แล้วทำไมวันที่ในภาพนี่นะครับ นี่คือภาพภาพนิ่งที่เราถ่ายทำไมวันที่ในภาพไม่ตรง มีวิธีปรับอยู่ครับ นี่เห็นไหมครับ ภาพนิ่งที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่ครับผม โอเค วิดีโอภาพนิ่ง แล้วก็ไฟล์เสียงที่เราอัดมานะครับ ผมเปิดให้ฟัง
โอเค test การอัดเสียงของกล้องแฟลชไดรฟ์ U แปด ครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม โอเค หยุดอัดเสียงแล้วก็ บันทึกลงเมมให้กดอีกทีหนึ่งปึ๊บ
โอเค ใครสนใจ กล้อง แฟลชไดร์ฟ U8 สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท S โฟร์ ยู ช็อป ดอท คอม พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท S โฟร์ ยู ช็อป ดอท คอม หรือโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก แปด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด โอเคครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คือ จ่ายเงินเมื่อรับสินค้าครับผม สำหรับการรีวิวกล้อง แฟลชไดร์ฟ U8 ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ